สวัสดีครับกลับมาพบกับ SD Gundam Cross Rays ของภาค Gundam Wing Endless Waltz ตอนที่ สอง หรือตอนจบนะฮะ โอเคครับ ในตอนที่ สอง อันนี้ก็หนทางสู่กับนิรันดรนะฮะ โอเค เราก็จะเริ่มระดับความยาก Hard นะครับ โอเค แล้วก็ Mission Start ภารกิจแรกนะครับ หรือเหตุการณ์แรกเนี่ยก็คือให้เรากำจัดอูเฟยนะครับ แล้วก็ถ้าต้องการจะปลดล็อก secret นะครับ ก็คือให้สกอร์หรือคะแนนของเราเนี่ย สามพัน ขึ้นไปก่อน แล้วก็กำจัดอูเฟยนะครับ โอเค เรามาดูแผนที่กันครับ นี่ฮะ ฝั่งของศัตรูก็จะเป็นหุ่นของซาเบสโตนะฮะ นี่ครับ เอช พี ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะครับ เราก็ต้องคอยเก็บ point ครับ ให้ได้มากกว่า สามพัน point ขึ้นไปก่อน แล้วก็อูเฟยกับฮีโร่เนี่ยจะอยู่อีก map หนึ่ง เออ map นี้ยากอยู่ฮะ ไอที่ว่าฮีโร่กับอูเฟยต้องสู้กันน่ะนะฮะ เพราะว่าถ้าจำไม่ผิดก็คือเลือดของอูเฟยเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเติมขึ้นทุก turn ด้วยนะครับ อันนี้แนะนำว่าต้องคอย save ส่วน quest ฉากนี้นะฮะ ก็จะมีแค่เบอร์ ศูนย์สี่หนึ่ง นะครับ เงื่อนไขก็คือ อ๋อ ไม่ยากครับ ก็คือให้เราปลดล็อก secret ได้ครับ เราก็จะได้ option เสริมเข้ามานะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะมีทอร์กีดร่าง สาม นะครับ ของ Nintendo Peace Craft นะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อนะฮะ เปลี่ยนเป็นชื่ออื่นนะครับ ชื่อ Print Plater Window นะครับส่วนอีกคนนึงก็คือคู่รักเขานะฮะ หน่อยนะฮะ โอเค นะ อันนี้ก็คือเซคุสมากิสในภาคธรรมดาหรือมิลินโดพิสครับ ที่ว่าเป็นพี่ชายของนางเอกนะฮะ ตัดมาทางอูเฟยกับฮีโร่กันบ้างนะฮะ อูเฟยนะฮะ พลังของเขาเนี่ยก็ระยะจู่โจมก่อนนะครับ ก็คือ สองถึงสี่ ไอ้ท่าที่ว่าปล่อยหัวมังกรออกมาเนี่ย พลังโจมตีทั้งหมด สี่พันสามร้อย นะครับ แต่ถ้าเข้าไประยะประชิดเนี่ย ก็จะมีไอ้ท่าที่ว่าเป็นเป็นหอกเป็นทวนน่ะ สี่พันหกร้อย นะครับ ถือว่าแรงพอสมควรนะฮะ ส่วนฮีโร่ก็จะได้เปรียบเพราะว่าเซโร่เนี่ยมันยิงไกลได้นะครับ เนี่ยระยะจู่โจมก็คือ สามถึงเจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้ฮีโร่จู่โจมไกลไปก่อนนะครับ อย่าให้อูเฟยเข้ามาใกล้ทิ้งระยะนิดนึงเพราะว่าตรงนี้ยากจริงครับ แล้วก็แนะนำครับว่า save ทุก turn นะฮะ เพราะว่าตอนที่ผมเล่นระดับธรรมดายากจริง โอเค เดี๋ยวเราให้ฮีโร่โจมตีระยะไกลนะฮะ ถอยมานิดนึงนะฮะ พลังความแม่นนะครับ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็อู่เฟยใช้ป้องกันตัวเอง โอเค เราก็ อ๋อ มีเนื้อเรื่องครับ คืออูเฟยตอนนี้ก็คืออีโก้ค่อนข้างที่จะสูงนะฮะ
お前が戦えば戦うほど平和の犠牲が無駄になっていく。
ฮีโร่ว่าประมาณว่า ไอ้ที่แกทำอยู่เนี่ยมันเปล่าประโยชน์นะมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยนะครับ
もう気づいているはずだ。俺たちの戦争は終わっている。
แกควรจะรู้ได้แล้วนะว่าสงครามของพวกเราเนี่ยมันจบสิ้นไปแล้ว
だから戦士はいらんのか。戦争のためだけに生きた兵士は切り捨てるのか。
แบบนั้นทหารก็ไม่จำเป็นแล้วงั้นเหรอนะครับอูเฟยคือตอนนี้อูเฟยมันมันยึดติดกับอดีตฮะยังไม่ move on จากเหตุการณ์ที่
兵士は平和のために戦ってきたはずだ。
ที่สู้กับเทรสในตอนตอนจบของ
今ここにある世界を信じてみろ。
ของซีรีส์ทีวีมันนะฮะ
俺は兵器として扱われた人間たちの代弁者だ。俺は貴様を含む兵士全てのために戦っている。
มันก็เลยมาเป็นทหารอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ウーフェ。
โอเคอะไรต่อไหม
俺と貴俺とだから俺はた
ウーフェ。
เอาเฮ้ยเอาว่าที่ที่กูยิงไปเมื่อกี้ล่ะ คือเป็นเหตุการณ์แบบนั้นเหรออ่ะโอเคครับสงสัย turn แรกฮีโร่ก็แค่คุยกันนะฮะยังไม่ได้ยิงกันนะอ่ะโอเคข้ามเลย ตอนนี้อูเฟยก็เดินเข้ามาโจมตีผมแล้วนะฮะเนี่ยฮะ สี่พันสามร้อย ครับเพราะฉะนั้นเราก็เน้น อัดหนัก เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เองเหรอแล้วถ้าอีกท่าหนึ่งล่ะ เจ็ดสิบเจ็ด เหมือนกันโอเค ความแม่น ไม่เยอะเท่าไหร่ฮะฮีโร่ก็เน้นหนักไปเลยก็แล้วกัน
ウーフェ、トレーズはもういない。
อูเฟยเทรดอะมันไม่อยู่มันไม่มีชีวิตอยู่แล้วนะ
トレーズはお前が倒したんだ。
แกกำจัดเทรดไปแล้ว
違う。
ไม่ใช่
俺は今でも奴と戦っている。
ตอนนี้ฉันกับมันอ่ะก็ยังสู้กันอยู่ ยังยึดติดฮะอูเฟยไม่ยอม move on นะฮะ ไอ้เทรดมันรู้สึกมันแทงตัวเองตายฮะแล้วอูเฟยก็ มันคิดว่าเทรดอ่ะชนะแล้วหนี นะครับเพราะว่าตอนแรกที่อูเฟยกับเทรดมันสู้กันอ่ะ มัน อะไรวะลงไปฟันดาบกันแล้วอูเฟยสู้ไม่ได้นะครับเทรดก็บอกว่า ไอ เธอน่าจะถนัดต่อสู้โดยใช้หุ่นมากกว่านะเทสก็เลยปล่อยไปครับอะไรเงี้ยนะฮะอูเฟยมันก็เลยแบบยึดติดฮะตอนหลังก็ขับ Gundam ไปสู้กันในตอนจบใช่ไหมแล้วก็เทรสมันก็ประมาณว่าแทงตัวเองตาย <laughs> ประมาณนั้นน่ะนะโอเคเมื่อกี้อูเฟยมันลดไป ห้าพัน ใช่ไหมเนี่ยเลือดมันฟื้นนะฮะเห็นป่ะตรงเนี้ยแม่งยากจริงฮะเนี่ยเมื่อกี้สู้กันแล้วของเราของเราแม่งเพิ่มมานิดเดียวเองเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าต้องระวังหรือไม่ก็ให้ฮีโร่ยิงยิงเป็นแบบไอเนี่ยทำลาย map แบบแบบเนี้ยนะครับก็ลองดูก็ได้นะฮะ map แรกตอนนี้ผมก็กำจัดศัตรูหมดเรียบร้อยแล้วนะเหลือแค่อูเฟยตัวเดียวแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็มาสู้กับอูเฟยกันต่อนะครับเหมือนเดิมฮะก็ save เพราะตอนนี้เหลืออูเฟยตัวเดียวละ โอเค แล้วก็ตรงนี้เราใช้แบบยิงผ่านแมปได้นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ผมจะยิงแบบนี้เลยกันแล้วกันนะ เพราะว่ามันโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ สี่พันหกร้อย ก็ยังโอเค อ่ะ แล้วเดี๋ยวให้อูเฟยมันเข้ามาโจมตีเราครับ เฮ้ย มึงไม่เข้ามาประชิดเหรอเนี่ย อ่ะ ไม่ประชิดก็ต้องยิงกันอย่างเงี้ยแหละ
俺はリリーナ・ピースクラフトを認めない。
<laughs> ฉันอะไม่เหมือนกับลิลีน่าหรอกนะ อะไรประมาณนั้นนะ
兵器を捨て兵士を封印すればそれが平和だという考え方は間違っている。
โอเค ใช่ฮะ ก็คือลิลีน่าเนี่ยเหมือนแบบให้ทุกคนเนี่ยทิ้งอาวุธอะไรประมาณนั้นนะฮะ ให้ทิ้งอาวุธทิ้งทหารอะไรเพื่อให้เป็นสันติภาพนะ แต่ของมันอะไม่ใช่
だからマリー・メイヤの独裁を許すというのか。
อ๋อ แล้วก็ไปไปอยู่ไปเป็นลูกน้องของลูกของเทรสนะครับ มา มันชื่ออะไรวะ มารีเมสนะฮะ มารีเมส
それが戦う者の魂の拠り所となる。
<laughs> โอเค ขี้เกียจฟังมันละ โอ้ห้าพันสี่ เออ โดนคืนบ้าง โอเค เรา alert ละ ตอนนี้หุ่นทั้งสองคนก็ไฟช็อตกันแล้วนะฮะ อูเฟยเหลือ หกพัน แล้วก็ฮีโร่ เจ็ดพันหกร้อย ก็นี่เลย Twin Buster Rifle อัดไปเลย อย่าพลาดกันแล้วกัน โอเคฮะ เจ็ดพันสามร้อย ชนะ ปลดล็อก secret แล้วนะฮะ
ウーフェ、
อูเฟย
今はそれでいいかもしれない。
ตอนนี้ ตอนนี้ก็อาจจะดีอยู่แล้วนะ
だが、マリー・メイは歴史を繰り返すだけだ。
ตอนนี้เราต้อง
悲しく惨めな戦争の歴史をな。
จัดการกับมารีเมสนะฮะ เพื่อให้สงครามยุติ
ここで流れを食い止めなければ、また俺たちと同じような兵士が必要となってくる。
ถ้าปล่อย ถ้าปล่อยไว้แบบนี้แล้วก็สงครามก็ยังต่อเนื่องไปนะ เราก็ต้องกลับมาเป็นทหารแบบนี้
そうなれば、悲劇という名の歴史がいつまでも続く。
นะ แล้วก็จะเข้าสู่แบบ สงครามอะไรเงี้ย ทุกคนต้องเดือดร้อนกัน เอาละ อูเฟยก็เฮ้ย <laughs> ฮีโร่เริ่มกล่อมแล้วนะ
ウーフェ、
อูเฟย
教えてくれ。
บอกกูที
俺たちはあと何人殺せばいい。
<laughs> จะให้พวกเราอ่ะฆ่าอีกกี่ศพนะฮะ ถึงจะดีขึ้น
ゼロは俺に何も言ってくれない。
เซโร่ไม่ได้บอกอะไรกูเลย
教えてくれ、
บอกกู อูเฟย
ウーフェ。
あれが
<laughs>
また繰り返されるというのか。
โอเค โดนฮีโร่ โดนฮีโร่กล่อมแล้วนะฮะตอนนี้ อ๋อ แล้วก็หายไปครับ
ウーフェ。
อูเฟย อ่ะมาครับเหตุการณ์สุดท้ายนะครับก็กำจัดศัตรูให้หมดนะครับตรงนี้ก็สีม่วงม่วงเป็นของอันโนนะครับมาตีด้านข้างเรานะฮะ ศัตรูชุดใหม่มาแล้วนะครับนี่ฮะเพียบเลยนะฮะ แล้วก็อูเฟยก็มาช่วยกันแล้วนะครับเนี่ยอูเฟยอยู่ข้างหลังนะฮะฮีโร่ล่ะอ๋อฮีโร่ก็มาอยู่ตรงนี้นะครับอยู่กันคนละมุม โอเคแล้วก็พวกเอ่อดิโอนี่ฮะดิโอขับเดซไซเฮลมาแล้วนะครับแล้วก็ไอ ไอนี่มันชื่ออะไรวะคาโทคาโท คาโทรุเออคาโทรุนะครับขับแซนล็อกนะฮะแล้วก็โทรว่าบาตันขับเฮฟวี่อาร์มโอเคก็ทุกคนครบทีมฮะบอยแบนด์ ก็กำจัดศัตรูไปเรื่อยๆครับก็จะจบฉากนี้แล้วนะฮะ โอเคครับก็กำจัดศัตรูเสร็จหมดแล้วนะฮะเนี่ย ก็จะเป็นเนื้อเรื่องซึ่งไม่มีอะไรแล้วนะฮะก็สามารถกดข้ามได้เลยครับ Step Clear โอเคฮะก็ผ่านเรียบร้อยนะครับเนี่ย ระดับความยาก hard แล้วก็เล่นครั้งแรกปลดล็อก secret ได้นะครับก็จะได้ item ลดเวลามานะครับ จบไปอีกเนื้อเรื่องนึงนะครับภาคนี้เนี่ยก็มีแค่สองฉากนะครับไม่ยาวเกินไปนะฮะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอตัดจบลงเพียงเท่านี้ก่อนและเดี๋ยวเราจะกลับมาดูภาคต่อไปกันนะฮะว่าจะเล่นภาคไหนดีนะฮะส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย